หนึ่งในรากฐานของการอีหม่านและการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ เราจะต้องเชื่อมั่น ว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ผู้ทรงกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้น และสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น สิ่งใดที่เป็นภัยพิบัติ สิ่งใดที่เป็นบททดสอบ สิ่งนั้นเราจะต้องเชื่อมั่นว่านั่นคือการกำหนดที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบนุมันซูร ได้อธิบายในคำว่าบาลาบอกว่าบาลานั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น จากสิ่งที่เป็นความสุขและความทุกข์ ฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่า เราคือบุคคลประเภทไหน หากว่าเราเจอบททดสอบ เราจะอยู่ในจำพวกไหน เราสามารถที่จะแยกแยะระหว่างบทลงโทษกับบททดสอบได้หรือไม่ ท่านพี่น้องครับทุกวันนี้เราต้องการมีความสุข เราแสวงหาความปรารถนาสิ่งใดก็ได้ที่เราทำไปแล้วมันมีความสุข เราต้องการจะตอบสนองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามพี่น้องครับสิ่งนั้นมันไม่ตรงกับบทบัญญัติของศาสนา สิ่งนั้น มันไม่ใช่คำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ความสุขเหล่านั้น มันจะเป็นโทษสำหรับเรา บุคคลประเภทแรกพี่น้องครับ บุคคลที่เขาอีมานเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์เขาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เขาละหมาดเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นของฮารอม แต่บททดสอบนั้นเกิดขึ้นกับเขา เขาถูกทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลประเภทนี้ คือบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะยกสถานะของเขา ให้มีเกียรติมากกว่าเดิม ฉะนั้นวันนี้ เราละหมาด เราถือศีลอดเราปฏิบัติทุกอย่างที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และละทิ้งทุกอย่างที่เป็นข้อห้าม แล้วเรายังถูกทดสอบอยู่ ให้เราคิดว่าการทดสอบนั้นเป็นการยกสถานะของเรา ให้สูงส่งขึ้นเหมือนกับบรรดานบีบรรดาคนดีทั้งหลายในสมัยก่อน ทำไมท่านนบีมุฮัมมัดถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงท่านนบีมูซาท่านนบีอิบราฮิม ล้วนแล้วแต่เป็นคนดีทั้งสิ้น แต่พวกเขาเหล่านั้นถูกทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า การทดสอบของพวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช่เพื่ออื่นใดเลยนอกจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะยกสถานะของเขาให้มีเกียรติและสูงส่ง ใครที่อยู่ในบุคคลประเภทนี้พี่น้องครับ วันนี้ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในจำพวกนี้ ให้เราคิดว่าสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นจากทรัพย์สินจากอาการป่วยจากบททดสอบที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา ให้เราคิดว่าสิ่งเหล่านั้นคือความดีที่อัลลอฮ์จะมอบให้กับเรา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟะมายัฟเราะฮุลบะลาบิลอับดิฮัตตายัตรุกะฮูยัมชีอะลัลอัรฎิมาอะลัยฮิคอตีอะห์ บ่าวคนหนึ่งจะยังคงอยู่กับบททดสอบ จนกระทั่งอะไรครับจนกระทั่งว่าเขาเหล่านั้นได้เดินอยู่บนหน้าพื้นแผ่นดินนี้ไม่มีบาปอันใดอยู่เลย